สวัสดีครับ เจริญทรัพย์มหาเฮงนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะทดลองให้ดูนะครับ ตัวนี้มีชื่อว่าลูกปิดเอี่ยวนะครับ คู่สูง 11 ไม่แตะต่ำไปทุกหน้านะครับ ทีนี้ผมจะให้ดูก่อนนะครับ ให้ดูลูกก่อนนะครับ นี่นะครับ ลูกจะเหมือนวัดดวงจะใสกิ้งนะครับ นี่นะครับ เสียงครับ นี่นะครับ แค่โยนลงไปนะครับ ตัวปิดเอี่ยวตัวนี้นะครับ จะออกคู่ออกสูงออก 11 ไปทุกหน้านะครับ แล้วก็ คำว่าปิดเอี่ยวตัวนี้คือปิดมันไว้นะครับ แต่ว่ามันจะมาบ้างนะครับ ว่าไม่ใช่ไม่มาเลยนะครับ อันนั้นมันเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะการเขย่าของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ 11 ครับ 5 4 2 11 ครับ ไม่มีเอี่ยวนะครับ 4 4 2 คู่ 4 ไม่มีเอี่ยวนะครับ 2 3 5 ไม่มีเอี่ยวนะครับ 4 4 6 ไม่มีเอี่ยวนะครับ คู่ 4 นะครับ นี่นะครับ คู่สูงแล้วก็ 11 นะครับ แล้วก็จะ ไม่มีเอี่ยวนะครับ นี่นะครับ นานๆจะมาสักทีนึงนี่นะครับ 5 เปิดมีเอี่ยวสักเปิดหนึ่งอย่างเงี้ยครับ นี่นะครับ ตอง 5 ครับ คู่ 6 นะครับ สังเกตดูนานๆจะมีเอี่ยวมาสักเปิด 2 เปิดแค่นี้เองนะครับ แต่โดยส่วนมากจะปิดเอาไว้ไม่มีเอี่ยวนะครับ จะเป็นคู่สูง 11 อย่างนี้นะครับโอเคเรา